เออหัดเข้ามา เออเอามันต้องช่วยตัวเองดิเออเพราะอยู่ดีๆก็เดินไม่ได้ใช่ปะ เออนะ พนมมือ เดินไม่ได้เลยนะให้เดินได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอัตถิกาเยยายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตวาอีติปิโสภะคะวายะนะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรังทุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธใคร มึงอยู่กับเขาทำไมทำให้เขาเดินไม่ได้อะฮะ เป็นใคร เป็นใคร มึงเป็นใคร บอกมามึงจะไปกดไปเหยียบเขา เป็นใครแสดงตัวออกมา พูดมา
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวยัง
กลัวแล้ว
แล้วมึงมาอยู่กับเขาทำไมล่ะฮะ
กลัวแล้ว
จะไปไม่ไป มึงเป็นวิญญาณที่ไหน ใครใช้มึงมา มึงยกมาถ่ายใกล้ก็ได้แม่มึงอ่ะเออถ่ายหน้าเขาอ่ะมึงมึงยกตัวยกมาเลยใคร เป็นใครบอกมา เดินไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
มึงไปเดี๋ยวนี้มึงทำให้เขาเดินได้เดี๋ยวนี้มึงเข้าใจไหม มึงอย่าไปเหยียบเขา เข้าใจป่ะ
ไปแล้ว
ไปแน่นะ
ไปแล้ว
มึงมาจากไหน
โอ้เขาให้มาแล้วเขาให้มา
ใครให้มา
มันไม่บอก
ใครให้มา
มันไม่บอกมันไม่บอก
ไม่บอกมึงจะไปไม่ไป
ไปแล้
มึงเป็นวิญญาณผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กหรือเป็นอะไร
ว
บอกมาดิ บอกมา
ผู้หญิงผู้หญิง
เป็นผู้หญิง เป็นวิญญาณผู้หญิง
ไม่รู้เลย
เออมึงไม่รู้ไม่ได้รู้ซะมึงเด็กสมัยใหม่มึงไม่เชื่อดิเรื่องพวกเนี้ย อันนี้ใช่แม่งไหม ไม่ใช่ตอนนี้ใช่แม่งไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเออเอาสติมึงจะไปไปแน่นะ
ไปแล้วไปแล้วไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
ไปเลยนะมึงจะไปเกิดหรือมึงจะไปหาหมอผี ให้เลือก
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
ไม่มามึงต้องไปไม่มามึงต้องไปไม่มามึงต้องไป
ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
ไม่มามึงต้องไปไม่มามึงต้องไป
ไม่มาแล้ว
เป็นวิญญาณผู้หญิงนะที่มาอยู่ในร่างนะเออ
โอ้ย
เขาใช้มึงมาใช่ไหม มึงตั้งใจมาหรือเปล่า หรือโดนบังคับ
เออขอให้มาลูกขอให้มันมาเลย
มีเรื่องอะไรกับสมบงสมบัติเรื่องอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ
แล้วใครใช้มาวะ ไปเป็นทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่า
คือ แก น่าจะมีคนชอบมั้งผมไม่แน่ใจ
คนชอบแกเนี่ยนะ
เยอะ
คนชอบก็เยอะโอ้โหเฮ้ยอายุก็มากแล้วเจ๊ยังมีคนชอบเยอะอีกเอ้า ไป ไปซะนะออกไปซะมาเกาะมาแกะนะออกไปซะออกไปจริงๆนะมึงออกไปนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธกาโมละเพพุตตังธนกาโมละเพธนังสกิกายยะยะยะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังพุโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะกะพันตาภัทภูริโตเวสสันตระพุทธานังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจาอนิจจากายโยกายโยเจโตเจโตนิพุทุติติติทิทะเลทิทะเลอะมะยันโตอะมะยันโตกายะสังขิกายะสังขิออกไปซะนะวิญญาณชั่วร้ายนะที่มาเกาะมาแฝงมาล่างนะ ให้มันหายไปซะนะออกไปซะคุยดิ
โอเค
ไอ้นี่
เบาตัว
เบาไหม
เบา
เจ้าชู้อ่ะถามจริงมานี่
ไม่ไม่มีหรอก
แหมเขาบอกผู้ชายเยอะอยู่คนมาชอบเยอะอยู่
มีคนชอบมีคนชอบ
ไอ้โดนใครมา
เอาคบกันเป็นเพื่อนวันนี้ไม่เอาแต่งงานไม่เอา
ทำไมเสียงเขาเสียงเขาเป็นอย่างนี้หมดเนี่ย
ใช่
วันนี้มันรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะเมื่อกี้นั่งรถมาก็ดีอยู่ไปจอดอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกมัน
ใช่
มันสั่นมันบอกไม่ถูกเหมือนกับคนไม่มีแรงอ่ะ
คนใต้เหรอ
ค่ะ
โอ้วันนี้กูเจอคนใต้นี่คนจังหวัดไหน
สงขลาครับ
จังหวัดสงขลา
สงขลาแล้วทำธุรกิจอยู่นี่เหรอ
อยู่กรุงเทพ
เพิ่งเพิ่งกลับมานี่เพิ่งมานี่กรุงเทพ
เพิ่งมากรุงเทพ
ใช่พามารักษาเลย
เออ พามารักษา
ฮะ
พามารักษาที่นี่เลยเพราะที่
ที่นี่
มาจากใต้พามารักษาโดยเฉพาะ
บ้านก็บอก
โอ้โห
ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วไปอยู่นู่นก็ไม่มีคนดูแล
เฮ้ยต้องให้มีแรงนะดีขึ้นนะเอาจริงให้ดีขึ้นนะต้องกลับมาเดินได้นะมาหาผมกลับมาเดินไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่มาหาขุนกวีนะมาหาขุนกวีแม่งต้องกลับมาเดินได้ถ้าโดนสายถ้าโดนไสยศาสตร์อ่ะผมบอกแล้วว่าผมการันตีของผม รู้ป่ะผมไม่ได้เอาเงินเอาทองสักบาทผมรักษาด้วยใจเข้าใจไหม
เป็นไรลูก
เสียตังค์เปล่า มองหน้าก่อนเผื่อไม่ไปไปไม่ไป
ไปแล้ว
ไปแน่นะ <laughs> ไปดูคลิปนะรู้ป่ะค่อยๆประคองลุกดิลองเองมันอยู่ตรงนั้นแหละเองประคองลุกประคองแม่ลุกก่อนเดี๋ยวลุกขึ้นเอง ไม่ต้องหามค่อยๆยัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งค่อยๆให้เขายันค่อยๆยันเออไม่ใช่ใส่แพมเพิร์ส เออปุ๊บอ่ะไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน หกสิบกว่าแล้วค่อยๆนะ จาจาตาดูยันแขนผมก็ได้ ยันแขนเอาเอาแขนข้างนี้ยันผมไว้ยันแขนผมก็ได้ ค่อยๆค่อยๆลุกด้วยตัวเองนะ ค่อยๆนะ
สองข้าง
กลับมาเดินได้อีกครั้งนะ เออสองข้างดันมาเลยจับ
ให้เดินได้เด้อ
ค่อยๆค่อยๆจำไอ้นี่กี่เดือนเขาเดินไม่ได้
ประมาณสี่เดือนได้
สี่เดือนเออเดี๋ยวจำอารมณ์ไม่ได้
เดินได้แค่นั่งรถเข็นน่ะ
นั่งรถเข็นต้องเดินกลับมาต้องมาหาผมต้องเดินได้เข้าใจไหมเข้ามา ลุกพยายามลุกด้วยตัวเองมันห้าเดือนแล้วกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงเอาช่วยกันคนนี้ช่วยมาข้างซ้ายให้เขา แล้วให้เขาเอาเอาเท้าเนี่ยถอดรองเท้านะไปเดินย่ำพระแม่ธรณีอธิษฐานพระแม่ธรณีขอให้ขอให้หายพาเขาไปย่ำย่ำตีนเปล่านะอย่าใส่รองเท้าค่อยๆค่อยๆเจ๊แข็งแรง ค่อยๆยันไว้
ยันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องยันต้องยันต้องยันไว้เอา ค่อยๆค่อยๆยันเองไปเอาเท้าไปแตะพระแม่ธรณีซะนะ แล้วบอกให้หายค่อยๆเจ๊ ต้องให้ขึ้นแรงแรงเจ๊สี่ห้าเดือนเอา ค่อยๆต้องให้หายเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นเย็น ขาโอ้ขาไก่ขาขาเขากล้ามเนื้อเขาไอ้นี่ไง ลืมไอ้นี่นะ
โอ้ยไม่ไหวโอ้ยเจ็บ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 เลย
ไปไหน ไปถอดรองเท้าเดินนะรู้ไหมห้าเดือนไม่ได้เดินขาลีบเลยเนี่ย
คนละข้างนะ คนละข้างนะโอเค
ค่อยๆนะ
โอ้ย
คนละข้าง
คนละข้างอ่ะคนละข้าง
นี่ข้างไหน
โอ้ย
อ่ะแล้วก็ขางคออ่ะเราประคองคอ คอเรา เออเออโอเคคอ เออ เออเอาคนละข้างเอาแขนเอาแขนขึ้นคอแขนขึ้นคอแล้วไปเหยียบเขาแค่นี้ ไปเหยียบดินนะค่อยๆเออค่อยๆเหยียบดินเออค่อยๆอย่างนั้นแหละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงทีละข้างก่อนให้ไปเหยียบดินก่อน เอา ให้เขาเหยียบดิน ค่อยๆนะให้ตีให้เท้าเขาเหยียบดินให้ได้อะเหยียบดิน เหยียบดินเออจะเก็บหน่อยห้าเดือนน่ะดูขาลีบหมดแล้วอ่ะ กล้ามเนื้อเขาไม่มีแรงไงเขาไม่มีกล้ามเนื้อเลยห้าเดือนไม่ได้เดินอ่ะ
จอย
ไม่ให้เขาเหยียบดิน
เหยียบแล้วครับ
เหยียบแล้วนะเหยียบดินอธิษฐานพระแม่ธรณีก่อนขอให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง พูดดังๆ เออขอให้พระแม่ธรณีกลับมาเดินได้อีกครั้งนะเพราะผีไปแล้ว โดนวิญญาณมาห้าเดือนน่ะแฝงอ่ะ อธิษฐานยังเจ๊ อ่ะเสร็จแล้วมานั่งเหมือนเดิมมา เสร็จแล้วเข้ามากลับเข้ามาบ้านกลับเข้ามา ค่อยๆยกลอยเลยเอ้า ถ้าเกิดกลับมาเดินแล้วแล้วนะมาหาผมอีกครั้งนะรู้ไหม
ได้ครับ
เข้าใจป่ะอย่าลืมนะกลับมาเดินได้แล้วกลับมาหาผม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆขาเขาไม่มีกล้ามเนื้อเห็นป่ะห้าเดือนอ่ะ
ขาขา
เอาไปหาหมอนะทำกายภาพบำบัดนะรู้ไหม รู้ป่ะ
โอเค
เออมันจะเจ็บหน่อย
ดีขึ้น
พยายามถอดรองเท้าไว้พยายามถอดรองเท้าให้เขาเดินตอนทุกเช้านะฝากดูกล้องให้หน่อย มาเอาเอาเท้ามาเหยียดเท้าแขนตรงเลยเหยียดเท้าเลยเหยียดเท้ามา เหยียดเท้ามานะถ้าเดินเจ๊ไม่มีกล้ามเนื้อเลยเจ๊แสดงว่าไม่กายภาพบำบัดเลยดิ
ไม่
นอนอย่างเดียว
ไม่ได้ทำใช่
นอนอย่างเดียวเลยกล้ามเนื้อก็รีบนะเจ๊นะ รู้ไหมแต่ผีไปแล้วนะเข้าใจป่ะ วิญญาณออกแล้วเห็นอยู่ใช่ไหมไปดูคลิปย้อนหลังนะว่าผีไปแล้วนะเจ๊นะถ้าหายแล้วกลับมาหาผมนะ เข้าใจไหมหรือว่าถ้าเกิดมันหนักขึ้นต่างๆก็กลับมาเข้าใจป่ะจะดูให้ว่ามันจะย้อนกลับมาหาเราหรือเปล่าโอเคไหมแต่ผมว่าหายนะมันน่าจะเป็นพวกวิญญาณผีน่ารำคาญอ่ะไม่ได้แรงอะไรมากมาย พนมมือ นะตั้งจิตอธิษฐานนะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้พระแม่ธรณี
ขอพระแม่ธรณี
ช่วย
ช่วย
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
เองชื่ออะไรบอกเลย
พรพิมลแซ่ยะ
กลับมาเดินได้อีกครั้ง
กลับมาเดินได้ ครั้งหนึ่ง
อ่าขอให้บารมี
ขอบารมี
ของพระแม่ธรณี
ของพระแม่ธรณี
จงช่วย
จงช่วย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ให้หมด
ให้หมด
เคราะห์กรรม
เคราะห์กรรม
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ถ้าเกิดข้าพเจ้า
ถ้าเกิดข้าพเจ้า
หาย
หาย
เป็นปกติ
ปกติ
กลับมา
กลับมา
เดินได้อีกครั้ง
เดินได้อีกครั้ง
จะทำบุญ
จะทำบุญ
สุนทาน
สุนทาน
ตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดกาล
ตลอดกาล
เถิด
เถิด
เออโอเคหาย อย่าลืมนะเว้ยเป็นคนดีนะ เออทำบุญเยอะๆนะเจ๊นะ กล้ามเนื้อเจ๊ไม่มีผมดูแล้วแหละคือคือคือว่าห้าเดือนนี้ยังไงก็ต้องกายภาพแกไม่ให้กล้ามเนื้อแกเสียเหมือนผมอะตอนเมื่อก่อนตอนผมเอ็นขาดเหมือนกัน
อืม
ขาข้างซ้ายมันจะไม่มีแรงเลยคือแบบกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ไงถูกไหมมันยันไม่ได้คือเจ๊ต้องยกขึ้นนะเจ๊ต้องเตะขาเตะขึ้นมานี่เตะพยายามยกขาขึ้นมา
ข้างนี้ไม่ได้เลยค่ะแต่ข้างนี้โอเคนิดหน่อยไม่ได้
ข้างนี้ขึ้นนะขึ้น เออเอาข้างนี้เออเอาข้างนี้ประคองก่อนเข้าใจไหมพยายามข้างนี้ค่อยๆจับหรือว่าชักลอกก็ได้ดึงดึงดึง
ชักโลกไปตัวนู้นนะ
ที่
มีใช่ไหม
ประตูนะ
เออกายภาพบำบัดเองนะเจนะใจอันนี้ใจเจแล้วผีไปแล้วนะเมื่อกี้รู้นะว่าผีนะเมื่อกี้ลูกเห็นอยู่ใช่ไหมเห็นกับตาว่าผีจริงป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออผีไปแล้วทีนี้ไม่มีใครกดแล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับใจเจ้าแล้วนะอ่ะโอเคหาย กลับมานะกลับมาหาผมอีกนะ
ครับ
เออเอาเอาโชคดีโชคดี ไม่ยากเอาเดี๋ยวช่วยกันแบกกลับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งไว้เดี๋ยวแบกกลับก่อนเอา เอาเราช่วยกันแบกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวทีนี้จ่าเจ้าก็แหละเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้มี ดูนะครับไม่ได้โม้นะ ไล่วิญญาณออกไปนะครับห้าเดือนนะโดนผีกระทำนะทำเอาง่ายๆว่า เออแม่เลือกพี่บัวเขียวมาช่วยเลยแม่ โอ้โหดูถึงต้องหามนะครับมันไม่มีนะที่ว่าจะสร้างภาพนะคุณดูได้นะอันนี้ก็คือสำนักผมเนี่ย ผมจะไปสร้างภาพทำไมผมไม่เข้าใจที่มาด่าผมว่าผมมโนมโนอะไรต่างๆนะหมอผีมโนเนี่ยฮะ อยากให้เจอกับตัวเหลือเกิน ได้ไหม ดูนะครับอันนี้ก็เป็นสำนักผมนะที่กำลังทำอยู่นะครับให้ดูแล้วกันนะ เออ ไหวเปล่าไม่ไหว ดูนะ จะวางก่อนก็ได้วางเอาเท้ายันก่อนก็ได้นะไหวป่ะ ค่อยๆยันค่อยๆยันก่อน ค่อยๆยันค่อยๆยันก่อน ค่อยๆค่อยๆอันนี้คือรถเขานะครับที่มานะเอา เอาดู เจ็บไหม ไอ้กดกดกดรถยังเดี๋ยวผมรถกดกดรถให้ไหม เอารถมา
หมดแล้วครับ
กดรถนะโอเคเปิดให้นั่งหน้าใช่ไหม
หลังครับหลัง
เข้ามา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นิดเดียวนิดเดียว
โอเคนิดเดียวนะครับ
อุ้ยหัวหัว
ค่อยๆเดินนะค่อยๆขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวผมเปิดประตูเดี๋ยวผมผมฝังอยู่ อย่าลืมมาหากันนะเจนะมันอาจจะเจ็บหน่อยนะโอเคหายแล้วเจ๊โชคดีกลับใต้เลยปะเนี่ยกลับพัทลุงเลยนะ เดี๋ยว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 รถออกก่อน เดี๋ยวแม่แม่ฝากถือกล้องหน่อย อ่ะเดี๋ยวฝากถือไปทางนี้ก็หันหน้าแม่ หันหน้าแม่แม่ดูกล้อง
มองไม่เห็น
หันเห็นหน้าแม่เนี่ยเออนี่นี่เออเอา อันนี้กลับใต้เลยหรือเปล่า เอาผมมาตั้งสำนักนะ
อ๋อ
แม่ไปไหนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โชคดีโชคดีนะโชคดี
สวัสดีครับอาจารย์เดี๋ยวไว้ค่อยไปมาใหม่
โชคดีโชคดี ยังไงยังไงยังไงถ้าเกิด มันหนักต่างๆมาหาผมนะอย่าลืมนะ
ครับ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าไปหาหมอทีนี้หมอจะรักษารักษาตามอาการได้เห็นแล้ว
ได้ครับ
เอายามากินแล้วก็นวดดีๆหายรับรองล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
โชคดีโชคดีโชคดีนะอ้าว นี่นะครับของจริงนะไม่ได้โกหกนะครับดูได้นะทะเบียนนะ ออกจากสำนักผมไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมจะมาโกหกตอแหลอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนิดนึงก่อนนะ คือสำนักผมเนี่ยคือกำลังทำอยู่นะครับดูนะเห็นไหมศาลาตรงนี้นะครับจะเป็นศาลาที่สร้างนะครับศาลาที่สร้างองค์ท้าวเวสตอนนี้ยังไม่ได้ถมเลยนะครับต้องถมที่ถมดินอีกนะครับอันนี้จะเป็นศาลาใหญ่นะครับผมนะ อ่าก็บอกแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับบ้านผมนี่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเดินทางง่ายนะ เอาง่ายๆว่าเดินทางมาง่าย เดี๋ยวปิดประตูก่อน ดูครับมีแต่กองไม้นะครับซื้อมาหมดแล้วแหละนะครับตอนนี้ กำลังนั่งลั่นไล่ทำอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเหลืออีกเคสหนึ่งเดี๋ยวไปดูต่อเลยนะครับยังไม่จบนะยังมีอีกหนึ่งเคสนะครับยังมีอีกหนึ่งเคส ที่รออยู่นะครับ ที่รอผมอยู่นะยังเหลืออีกเคสนะครับผมวันนี้ อ่าให้ดูนะครับวันนี้สำนัก อ่าอีกหนึ่งเคส อันนี้จะเป็นโรงครัวโรงทานนะครับที่ผมทำไว้นะที่เราเข็นทำพิธีเนี่ย คือโรงทาน โรงครัวของผม อ้าวเป็นไงไหวไหม ทีนี้เจ้าแหละเมื่อกี้ไปแล้ว อันนี้โรงครัวโรงทานนะครับอ้าวถ่ายดีๆนะนี่เมียเองละ